ครับผมสวัสดีครับมาเจอตอนตอนกลางคืนนะครับ ชุดนี้ใกล้จะได้แยกแล้วนะครับ ผู้เมียนะครับ ชุดนี้ลูกสาวเด็กเสิร์ฟนะครับ ตัวนี้มีอยู่สามสามแม่นะครับ ปอกแข้งสีแดงจะเป็นแม่ปฏิวัติฟาร์มนะครับ ปอกแข้งสีเหลือง จะเป็นแม่สายสอมีสุวรรณนะครับ ส่วนที่ไม่มีปลอกแข้งจะเป็นแม่สาย ลูกลูกลูกของเยียฮอดนะครับ นะครับ เราจะจับแมลงได้ ครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้นิดนึงครับ อืม นี่เดือนกว่านะครับ ให้กิน ข้าวท่อนนะครับผสมอาหาร น่าจะได้แมลงนะครับ ก็เปิดไฟไว้ให้ตอนกินข้าวอย่างเดียวนะครับ ชุดนี้จะมีชุดที่มีตำหนิน่าเป็นลูกของ ลูกแม่เยียฮอดนะครับ ที่นิ้วมันหายนะครับ นอกนั้นก็ สมบูรณ์ดีนะครับ มีสักสามน่าจะประมาณ สามตัวนะครับที่มีตำหนิ ก็เดี๋ยวต้องได้แยกนะครับพอเริ่มจิกกันแล้วนะครับ รุ่นนี้ เดือนกว่านะครับ ไอตัวที่วิ่งไปวิ่งมานี่ก็ เป็นลูกของ แม่ปฏิวัตินะครับ แม่ปฏิวัตินี้ ยังไม่ แบ่งไปนะครับ อ่าเพิ่งจะได้สองตัวนะครับ แม่นำเข้าจากปฏิวัติฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็ อากาศก็ร้อนนะครับ มีฝนบ้างนะครับ ชุดนี้ก็ชุดทดลองที่ว่าเอาลง ล็อกดินนะครับเพื่อให้มันปรับสภาพ ให้มันแข็งแรงเร็วๆนะครับ เอาลงมาอยู่สิบหกนะครับ สิบหกตัว ก็เหลืออยู่สาม สี่ ห้า สาม หก สิบสี่นะครับ อีกสองไม่แข็งแรงนะครับ ชุดนี้ก็พยายามจะเอามาอนุบาลเองที่บ้านนะครับ เพาะไว้ที่สวนนะครับ เดี๋ยวก็ยังไงจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับผม ถ้าได้แยกนะครับ ก็เดี๋ยวจะแยกตัวเมียไว้อีกล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ